มีเพื่อนๆ คนไหนบ้างคะที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง และตอนนี้ใครบ้างที่คิดอยู่ว่าตัวเองกำลังจะเริ่มปั้นแบรนด์ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดอยากจะมีแบรนด์ของตัวเอง ก่อนที่คุณจะเริ่มปั้นแบรนด์ครูอยากให้คุณได้ฟังคลิปนี้และความรู้จากคลิปนี้ก่อน คนส่วนใหญ่ที่คิดจะเริ่มปั้นแบรนด์ คุณจะเริ่มคิดถึงแต่โลกภายนอก นั่นก็คือจะผลิตสินค้าที่ไหน จะทำการตลาดยังไง และจะขายยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามคือโลกภายใน ธุรกิจหรือว่าแบรนด์ของคุณมันจะเป็นไปตามเจ้าของของมัน ดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะให้แบรนด์ของคุณรุ่งตัวคุณต้องทำให้โลกภายในของคุณรุ่งและโชติช่วงก่อน และจะทำยังไงให้โลกภายในของคุณรุ่งและโชติช่วง นั่นคือคุณต้องศึกษาเรื่องของกฎจักรวาล มีหนึ่งกฎที่ครูอยากจะให้คุณเลยนะ ก่อนที่คุณจะไปเริ่มสร้างแบรนด์ และถ้าคุณเอาไปใช้ธุรกิจของคุณรุ่งแน่นอน นั่นก็คือจงให้คุณค่ากับลูกค้าของคุณมากกว่าราคาที่เขาจ่ายมา ถ้าหากว่าคุณใช้กฎนี้ในการทำธุรกิจไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร จะปั้นแบรนด์อะไรก็ตามแต่คุณจะประสบความสำเร็จ และธุรกิจจะรุ่งโรจน์ยอดขายปังแน่นอน แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้มากกว่านี้ ว่าคุณจะต้องเตรียมตัวโลกภายในของตัวเองยังไงบ้าง คุณนี่มีคอร์สใหม่คอร์สหนึ่งจะเริ่มสอนในเดือนพฤศจิกายน ถ้าหากว่าคุณสนใจจะเรียน คอร์สนี้ชื่อคอร์สว่า 17 กฎจักรวาลบริหารธุรกิจ ราคาเต็มของคอร์สนี้อยู่ที่ 15,000 บาท แต่สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ คุณนี่ให้ราคาพิเศษ 9,900 บาท คุณสามารถเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ เรียนใน Facebook กลุ่มปิด เรียนได้ไม่จำกัดครั้ง ไม่มีวันหมดอายุ ชำระผ่านบัตรเครดิตได้ แบ่งชำระได้สูงสุด 10 เดือน 0%คุณสามารถทักมาได้ใน inbox ของเพจครูฮันนี่หรือทักไปได้ที่ Line @kruhoney แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ